สวัสดีค่ะ มีคำถามมากมายเลยนะคะ เกี่ยวกับมีตุ่มขึ้นโคนลิ้นนะคะ แล้วก็มีตุ่มแบบใสๆอยู่ในปากนะคะหลิงก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ ว่าลักษณะมันเป็นแบบไหนนะคะแต่ว่าถ้าเป็นตุ่มใสๆเนี่ยแล้วก็มีน้ำอยู่ข้างในนะคะ อันนี้คือ สวัสดีค่ะหลิงหลิงจากช่อง Happy Life Happy Healthy ถ้าสุขภาพคนดีชีวิตมีความสุขค่ะ วันนี้นะคะหลิงมาตอบคำถามสำหรับหลายคนนะคะ ถามมาเยอะมากๆเลยว่ามีตุ่มขึ้นนะคะ มีตุ่มขึ้นโคนลิ้น หรือว่ามีแผลในช่องปากนะคะ ซึ่งบอกตรงๆเลยคือหลิงไม่เห็นภาพอะค่ะ ก็คือเราต้องดูก่อนว่าสาเหตุมาจากไหนนะคะ แล้วก็ตุ่มพวกนั้นเป็นตุ่มใสตุ่มแบบเจ็บมากหรือเปล่า แต่ถ้าอยากให้หลิงตอบนะคะ ว่าเป็นแบบไหนก็สามารถทักเข้าไปได้นะคะใน Facebook นะส่งไปทางข้อความแล้วก็ส่งรูปให้ดูนะคะ หลิงอาจจะบอกได้ว่ามันคืออะไรแบบไหนนะคะ เพราะว่า ในช่อง YouTube มันเปิดไม่ได้เนาะเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ โอเคแล้วก็ เรามาอธิบายนะคะ หลิงอธิบายว่าตุ่มใสๆที่เราเกิดขึ้นนะคะ จะแบบอยู่ช่วงบริเวณปากนะคะ แล้วก็มันก็ไม่ได้เจ็บนะคะ แล้วมันก็จะมีแบบใสใสๆเนาะบางทีมันก็แตกออกมาแล้วรสชาติมันก็จะแบบ มันจะออกแบบเค็มๆมันๆนิดนึงนะคะ เพราะว่าหลิงก็เป็นบ่อยนะคะ แล้วก็ที่จริงถามว่าไอ้ตุ่มใสๆเนี่ยอันตรายไหมก็ไม่ได้อันตรายนะคะ ควรที่รักษาไหมก็ที่จริงมันก็จะเป็นหายๆนะคะ ตามปกติของมันไปนะคะ ไอ้ตุ่มเนี่ยเขาเรียกว่า มันจะเป็นถุงน้ำเมือกนะคะ หรือว่าเป็น ทางคุณหมอเขาจะบอกว่าจะเป็นต่อมน้ำลายอุดตันนะคะ ต่อมน้ำลายอุดตันเนาะซึ่งมันจะเกิดขึ้นได้นะคะหนึ่งนะถ้าเราอันนี้หลิงสังเกตของตัวเองนะคะว่าเราจะเกิดขึ้นหลังจากที่ทานของหวานๆแล้วเราไม่ชอบดื่มน้ำอะค่ะเราจะเป็นทุกครั้งเลย อันนี้หลิงสังเกตนะเป็นทุกครั้งเลย หลิงก็ต้องบอกลูกชายแล้วค่ะว่า ต้องกินน้ำดื่มน้ำทุกครั้งนะคะ เพื่อเป็นการล้างปากเพื่อไม่ให้เชื้อแบคทีเรียนะคะ มีอะไรไปอุดตันนะคะ ก็คือต่อมน้ำลายอุดตันนั่นเองค่ะ ซึ่งถ้ามันเกิดขึ้นเราก็ไม่ต้องเกิดวิตกกังวลนะคะ แต่ถ้าเป็นแผลอย่างอื่นนะอาจจะเป็นตุ่มนะคะ หรือว่าเป็นแผลเป็นวง อาจจะเป็นแผลเกิดจากการร้อนในนะคะ ที่เกิดจากการกระทบกระเทือนของฟันนะคะ ฟันกัดบ้างอะไรบ้างค่ะอย่างไรก็ตามนะเราต้องดูที่สาเหตุของมันนะคะ แล้วก็ช่วงระยะเวลาของมันนะคะ ว่ามันเกิดนานไหมหรือว่าใครแบบมีตุ่มขึ้นแล้วก็มีรอยแบบช้ำๆเป็นฝ้าหรือว่าเป็นอะไรแบบนูนๆออกมาอันนั้นน่ะอาจจะเป็นมะเร็งช่องปากได้นะคะ เราก็ต้องดูกันอีกทีเนาะว่ามันลักษณะมันเป็นแบบไหน สาเหตุมันเป็นแบบไหนเราถึงหาวิธีแก้กันได้ค่ะ
และส่วนอีกชนิดหนึ่งนะคะที่เป็นตุ่มๆอยู่ตรงโคนลิ้นนะคะที่เราเห็นกันเนี่ยค่ะบางคนก็อาจจะคิดว่ามันเป็นอะไรหรือเปล่านะคะเป็นมะเร็งหรือเปล่าแบบนี้นะคะขอบอกว่ามันไม่ใช่นะคะมันคือตุ่มรับรสของเรานะคะเพราะว่าตุ่มรับรสที่โคนลิ้นของเราเนี่ยมันจะมีรสรับรสขมนะคะซึ่งมีปุ่มแบบรับรสแบบหลากหลายสีนะคะดังนั้นเนี่ยไม่ต้องเป็นกังวลว่ามันคืออะไรนะคะก็ขอให้สบายใจได้เลยค่ะ
ถ้าใครชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้กับช่อง Happy Life Happy Healthy แล้วคุณจะไม่พลาดทุกสาระดีๆ เกี่ยวกับสุขภาพและสมุนไพรค่ะ วันนี้หลิงหลิงก็ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย